ครับ นี่ทีมงาน ห้าสจดานะครับ กำลังผงดีบ็อกนะครับมีแต่คนหน้าตาดีๆนะครับผมเนี่ยนี่ท่านสจครับแล้วก็ทีมงานทีมงานคุณภาพที่ดีที่สุดของแม่ฮ่องสอนกับสมวยนะครับก็เป็นทีมงานสองจอดาน และก็ พวกกันอายุนะพวกกันอายุนะครับ นะครับทีมงาน ดีบ็อกครับดีบ็อกนะครับ นี่ครับยกขึ้นยกลงนะฮะ นะฮะทีมงานเรานะครับ นะฮะ อันนี้ครับนี่ครับ อันนี้ครับ อันนี้จะปิ้งอันนี้เขาเรียกว่าปิ้งเหมือนกันแต่ถ้านอนกับผู้หญิงปิ้งเหมือนกันคนละปิ้งนะนี่ปิ้งหมูปิ้งไก่ ครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับถ่ายไปแล้วด้วยนะถ่ายก็ สบายๆ นะครับ ส่วนคนนี้หนึ่งปีอาบน้ำตัวเดียวถ้าอาบน้ำฝนตกแน่นอน <laughs> น้องน้องพี่ <laughs> อันนี้ครับทีมงานคุณภาพ นะลก นี่ครับ รถทัศจรนะครับ มีหลายการนะครับ นี่ครับตั้งแต่นี่มาครับ นี่ครับมีราคาด้วยครับ มาทีมงาน ทัศจรฮะ มาที่นี่ นะ สจแต่ละคน งานกลางไม่เหมือนกัน นะ ส่วนสจอีกคนป้านน้ำป้านน้ำให้เป็นให้เป็นน้ำแข็ง นะ กินกินอร่อยไหม กินอร่อยไหม
ฮะ อร่อยครับผม
อร่อย อ๋อ ทีนี้ไม่ชัวร์กันบ้างเนาะ ครับสจส่วนคนนี้นอนเนี่ยนอนละเมอป่ะเลยกี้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  ไม่รู้ว่าคนไหนที่ชื่อกี้นะประเทศไทยมีคนชื่อกี้เยอะ ครับ บ้าเจอบ้าครับ ครับ นี่ครับ จบเพียงเท่านี้